ทำไมจะต้องมาเรียนความถนัดทางสถาปัตยกรรม ทำไมเราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะสอบไปเข้าคณะพวกสถาปัตย์พวก interior พวก graphic design ทำไมเราต้องมีการเตรียมพร้อมขนาดนั้น ก็เพราะว่าวิชาเหล่านี้ต้องอาศัยการฝึกฝนครับ บางทีเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงก็ได้นะ บางคนบอกว่าเออเราวาดภาพได้เราวาดการ์ตูนสวยนะเราวาดภาพเหมือนเราวาดต้นไม้เราไปวาดนั่งวาดรูปต้นไม้ตั้งนานเลยแล้ววาดพวกผลไม้พวกอุปกรณ์วางอะไรต่างๆสวย แต่จริงๆแล้วการสอบความถนัดทางสถาปัตยกรรมไม่ได้เป็นการวาดภาพแบบนั้นนะครับ เป็นการวาดภาพในลักษณะของการทำการเสนอไอเดีย เสนอความคิดสร้างสรรค์ผ่านฝีมือของเรามากกว่า ดังนั้นในการใช้เส้นการใช้ดินสอหรือปากกาหรือแม้กระทั่งเทคนิคการนำเสนอมันก็จะมีลักษณะเฉพาะ คือเวลาเราวาดภาพเหมือนกับภาพที่มีการเซตไว้เนี่ย มันก็สวยดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ มันไม่ได้ใช้สมองทางด้านการออกแบบ แต่เมื่อเวลาเราไปสอบความถนัด เราจะต้องใช้สมองในเรื่องการออกแบบก็คือ มีโจทย์มาให้ บอกว่าอ่ะต้องการจะออกแบบร้านค้าแบบเนี้ย ต้องการจะออกแบบที่ขายของที่วางของแบบเนี้ย ทำยังไงจึงจะออกมาเป็นตามโจทย์นั้น เขาอาจจะบอกว่าต้องการขนาดเท่านี้ ขายอะไร ทำได้อย่างไร หน้าที่ของผู้ไปสอบก็คือการที่จะต้องคิดขึ้นมาในสมอง มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นและจินตนาการก่อน เอ๊ะ งานที่เราจะทำเนี่ย มันจะออกมาหน้าตาแบบไหน เมื่อจินตนาการสำเร็จแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาก็คือ และก็สำคัญมากๆเลยก็คือการนำเอาจินตนาการนั้นถ่ายทอดออกมาทางสื่อ ซึ่งสื่อในการสอบก็คือกระดาษ แล้วก็อาจจะมีเครื่องมือในการช่วยเหลือคือดินสอหรือปากกา และลงสี นี่แหละสำคัญกว่า ดังนั้นเวลาเราคิดออกมาแล้ว เราต้องการที่จะทำให้ออกเป็นรูปธรรม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะถ่ายทอดมันออกมายังไง จะถ่ายทอดผ่านกระดาษยังไง จะถ่ายทอดให้มันสวยยังไง ที่เราเรียกว่าเป็นการนำเสนอหรือ presentation การ presentation จึงแตกต่างกับการวาดภาพเหมือนครับ ดังนั้นบางคนบอกว่า โอ้โห เราไปเรียนวาดภาพเหมือนทำไมเราสอบไม่ได้ ก็เพราะว่ามันไม่ตรงกับโจทย์ไง โจทย์ก็คือเขาต้องการให้เราสร้างสรรค์และถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์นี้ออกมา ผ่านสื่อที่เขามีให้ และก็ในเวลาที่กำหนด ในขณะเดียวกันเวลาเราไปสอบเนี่ยมีโจทย์ตั้งเป็นสิบ สิบข้อ หากเราไม่มีการเตรียมพร้อมนะ เราไม่มีการฝึกมาก่อนนะ มันทำไม่ทัน เมื่อทำไม่ทันผลงานคะแนนก็ออกมาไม่ได้ เราก็ไม่สามารถเข้าไปสอบได้นะครับ เข้าไปเรียนได้ สอบไม่ผ่านนั่นเองนะ เราพูดอย่างนี้ดีกว่า บางคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ก็มีโปรแกรมช่วยตั้งเยอะ ไม่ว่าจะเป็น แคด ทรี ดี พวกนี้มันเป็นเรื่องรองครับ เรื่องสำคัญคือสมองของเราที่จะสอดคล้องกับมือของเราที่จะถ่ายทอดออกมาบนกระดาษหรือเปล่า ดังนั้นสำคัญอยู่ที่การอบรมฝึกฝน ใครที่ได้ฝึกฝนตั้งแต่อายุน้อยนะครับ ตั้งแต่แรก ตอนนี้บางคนอยู่มัธยมต้นเริ่มฝึกแล้ว ก็จะได้เปรียบคนที่เพิ่งมาเริ่มฝึกเอาทีหลัง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าเกิดเรารู้เทคนิค มันมีคีย์ มันมีวิธีการทางลัดช่วยได้นะครับ ลองดูครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเรียนทางด้าน สถาปัตยกรรมการออกแบบก็ต้องมาฝึกกันตั้งแต่ต้นๆเนิ่นๆตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ